แบบเช่นเคยในช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ iPhone 11 Pro Max ใครไม่ติดฟิล์มกันรอยหลังเครื่องบ้างรีวิวหน่อยมีรอยไหม นะครับผม ถ้าให้เลือกระหว่างขนแมวกับเป็นรอยนะครับผมก็ต้องเลือกเอาเองนะครับ ไม่ติดก็ได้ใส่แต่เคส ติดแบบใสก็ได้นะครับ ใส่เคสก็ได้นะครับผม ฟิล์มด้านจะเป็นหมดนะครับโลโก้จะหาย แต่บางร้านก็ดีเอาสติกเกอร์มาติดนะครับผม ฟิล์มกันรอย 3M แบบด้านก็ได้นะครับผม ไม่ติดก็ได้นะครับผม หรือว่าถ้าเกิดโลโก้หายเอาโลโก้มาติดเองก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าบางทีถ้าเกิดติดแล้วจะมีฝุ่นติดตามรอยขอบฟิล์มก็เลยถอดทิ้ง ก็ไม่เป็นรอยอะไรนะครับผม ลองดูก็ได้ มีให้เลือกนะระหว่างขนแมวกับไม่มีโลโก้นะครับผม หรือไม่ถ้าเกิดไม่คิดขายต่อก็ไม่ติดก็ได้นะครับผมตามสะดวกนะครับ สวัสดีในช่วงถามตอบปัญหา iPhone ห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณใจตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ